โอเค กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ เมื่อกี้นะครับเราไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คืองานครั้งที่ สาม แผ่นที่หนึ่งทับสี่นะครับ ตัวนี้นะครับนะ เมื่อกี้ทำตัวอย่างให้ดูไปแล้วนะครับนะ อันนี้คืองานที่เสร็จนะครับ ที่นักเรียนจะต้องส่งให้ครูเนาะนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เราจะมาทำแผ่นนี้กันครับ แผ่นที่สองทับสี่นี่นะครับสองทับสี่ตัวนี้นะครับนะอ่าซูมใกล้ๆนะครับ อย่างที่ครูบอกอะนะครับว่าตัวนี้จะเป็น สี่สิบห้า องศานะครับนะ โดยที่นะครับเรานับจากจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับนะ สี่สิบห้า แล้วเปิดมุมไปอย่างนี้นะครับ เปิดมุมมาทางนี้นะครับ นะครับ เขียนไปอย่างนี้นะ ฟืบนี่นะครับ เส้นพวกนี้นะครับนะ จะ สี่สิบห้า องศานะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ วิธีการนะครับ หลักการคือหลักการของการวัด เส้นล่างหรือวัดระยะนะครับของเราเนี่ยนะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะครับนะ นักเรียนจะเห็นว่านะครับ ครูเนี่ยจะล่างเส้นล่างเบาๆเลยนะครับนะเบาๆเลยนะครับนี่ปึ๊บ นะครับเป็นแนวนะครับ แล้วก็มีจุด ตุ๊ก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 ครับผมทุกระยะสามมิลแปลว่าอะไรครับแปลว่าครูล่างเส้นล่างตัวนี้มาก่อนนะครับแล้วก็เอาสเกลเนี่ยนะครับวัด ทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะครับแล้วค่อยขีดเส้นนะครับนี่คือหลักการนะครับนะอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูเลยนะครับจะได้ไม่งงนะ โอเคนะครับนะผมเริ่มเลยนะครับผมเอาฉากปรับมุมเนี่ยนะครับโอ้โทษครับ เอาฉากปรับมุมเนี่ยมาทาบนะครับปุ๊บนะครับกับจุดที่ผมต้องการผมต้องการเริ่มตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปดูฟืบนะครับนะ มองเห็นไหมนะครับนี่นะครับนะ อ่าต้องการเริ่มจากตรงนี้นะครับใช่ไหมครับนะครับผมก็เอาฉากปรับมุมเข้าไปทาบนะครับแล้วก็ลากเส้นนะครับปล่อยเบาไหลไปเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับนะอ่าให้ทายว่าผมเริ่มตรงนี้ผมจะทำอะไร อ่ากระดาษผมยังไม่ได้แบ่งครึ่งนะครับผมใช้เส้นสี่สิบห้าเนี่ยแบ่งครึ่งเลยนะครับอ่ะโอเคงั้นผมลากออกมาจากอีกมุมด้านหนึ่งนะครับปึ๊บ อ่าตรงไหนเอ่ยนะครับมองเห็นไหมนะครับ หาก่อน อ่าอยู่ตรงนี้นะครับนะ เห็นไหมครับเออเลยไปแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนะผมก็ลากนะครับ เบาๆนะครับ ปึ๊บนี่นะครับมันก็จะไปตัดกันตรงนี้พอดี เห็นไหมครับ กรนี้ก็คือกึ่งกลางของหน้ากระดาษเรานะครับแบบนี้นะครับนะ นะครับผมก็ลากกึ่งกลางไว้ ฟืบผ่านจุดมันก็จะกลางพอดีเห็นไหมครับเป็นแบบนี้นะครับอ่ะดูภาพกว้าง อ่าดูภาพกว้างเห็นไหมครับ อ่าได้กึ่งกลางเนาะนะครับพอเห็นเนาะพอเห็นลำไรลำไรเนาะนะครับนะอ่ะโอเคคราวนี้ จากรูปโทษครับจากเส้นที่เราล่างไว้เมื่อกี้นะครับที่เราล่างเพื่อจะแบ่งกึ่งกลางเนี่ยนะครับนะจากเส้นที่เราล่างไว้เนี่ยนะครับนะ เราใช้ประโยชน์มันเลยครับ นักเรียนครับ ตรงนี้สำคัญนะครับว่า เราจะลาก โทษเราจะวัดเส้นเนี่ยนะครับแล้วเราจะลากเส้นเนี่ยนะครับนะ บนเส้นสี่สิบห้าองศาแบบนี้ใช่ไหมครับสี่สิบห้าองศาแบบนี้เส้นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องทำไมกันครับต้องตั้งฉากกันแบบนี้ เข้าใจนะครับต้องตั้งฉากกันเพราะนั้นเราจึงจะต้องวัดบนเส้นเสียก่อนนะครับบนเส้นเสียก่อนเพื่อที่จะกำหนดทิศทางนะครับในการลากเส้นนะครับนะอ่ะตอนนี้ผมวัดเลยนะครับนะ อันนี้มันจะช้านิดนึงนะครับนะเพราะมันต้องใช้ เวลาวัดให้ครบเลยนะครับนะโอเค นะครับผมจะวัดละนะครับนะ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสองนะครับนะจุดไปเรื่อยๆนะครับสามห้าสิบห้าปึ๊บปึ๊บจนสุดเลยนะครับนะอ่ะนะครับโอเคไหมนะครับ ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตอย่างนี้ดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตรงนี้นักเรียนวัดเองได้ทำเองได้แต่สิ่งที่ผมอยากจะทำให้นักเรียนดูคือตรงนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมจะวัด ย้อนกลับลงมานะครับจากตรงกึ่งกลาง นะครับ ตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะ นักเรียน ทำแบบครูก็ได้นะครับนะอ่ะเราเริ่มจากตรงนี้นะครับมาที่สามนะครับนะ แล้วก็หกนะครับนะ แล้วก็เก้านะครับนะโอเคแต่นักเรียนต้องวัดแบบนี้ทั้งหมดนะครับห้ามวัดแค่นี้นะนักเรียนต้องวัดเวลาตรวจงานอ่ะ ผมจะต้องเห็นแบบนี้ ผมจะต้องเห็นแบบนี้ของนักเรียนก็คือเห็นจุดที่นักเรียนวัดทุกเส้นแบบนี้นึกออกนะครับนะอ่าโอเคแต่อันนี้ผมขออนุญาตวัดแค่นี้นะครับ แล้วที่เหลือ ที่เหลือผมจะ กะเอานะครับนะ นะที่เหลือผมจะกะเอานะครับอ่าผมลากเบาๆก่อนปึ๊บ แบบนี้ นะครับ อ่า อ่าแบบนี้นะนักเรียนครับระวังนิดนึงนะครับอย่าให้เลยไปแบบผมนะผมพอดีผมผม ผมเขียนไม่ได้นั่งเขียนดีๆอ่ะนะครับนะอ่ะแต่เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้มันดีก็ได้นะครับนะ อ่ะโอเค ปึ๊บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอซูมดีๆก่อน อ่านะครับจะได้เห็นนะครับ อ่าค่อยๆทำนะครับ อันนี้ผมกะได้นะครับ แต่ว่านักเรียนห้ามกะนะครับ นักเรียนต้องวัดก่อน งานกะนี่เดี๋ยวเรามีให้ทำต่างหากนะครับนะ อ่ะ ผมเอาแค่นี้นะครับ พอมาด้านนี้ด้านฝั่งขวานี้นะครับทำยังไงต่อ คือด้านซ้ายเนี่ยนักเรียนต้องเขียนเต็มเลยถูกไหมต้องเขียนให้เต็มแบบนี้เลยนะครับ เขียนให้เต็ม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 แบบนี้เลยเห็นไหมครับพอมาถึงด้านขวานักเรียนไม่ต้องวัดแล้วนะครับ นักเรียนลากจากจุดตัด ที่เส้นมันตัดกันนะครับ นะครับนะ นะที่เส้นมันตัดกันอย่างตรงนี้ตัดใช่ไหมครับปึ๊บนักเรียนลากไปแบบนี้เลยนะครับนักเรียนไม่ต้องวัดนะครับ อันนี้เป็นการทักษะของการถ่ายระยะ นะครับนะจากจุดหนึ่งในองศาที่เท่ากันนะครับ เส้นมันก็ทำไมกัน มันก็จะห่างเท่ากันในเรื่องของในการที่ตั้งเป็นมุมฉากนะครับ เป็นมุมฉากนะครับนะถ้านักเรียนเปิดมุมอื่นมันจะไม่เท่าแล้วนะครับนะ โอเคนะครับเนี่ยจะถ่ายมาแบบนี้นะครับ จนครบนะครับ จนครบทั้งหน้านะครับ จนครบทั้งแผ่นนี่นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ อ่ะผมบอกแล้วว่างานน่ะมันดูเยอะนะครับ แต่มันไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่านักเรียนใช้อุปกรณ์นะครับนะที่เรามีเนี่ยให้ถูกให้ถูกหลักนะครับ มันก็จะช่วยให้เรียนทำงานง่ายขึ้นนะครับนะอ่ะ ดูจากภาพ นะครับ นักเรียนเนี่ยนะครับจะต้องลากเส้นพวกนี้ นะครับ ลากเส้นพวกนี้นะครับมาให้มาให้สุดเลย สุดกระดาษนี่เลยนะครับนะสุดกระดาษ แล้วพอจากฝั่งนี้นะครับ จากฝั่งนี้นักเรียนก็ลากย้อนกลับไปทางนี้นะครับนะลากย้อนกลับไปทางนี้นะครับนะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะนะครับ เดี๋ยวครูจะเร่งเลยแล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดมันยังช้าอยู่นักเรียนก็ไปฟีดภาพไปแล้วกันนะ คือ เอ่อต้องขอให้นักเรียนอันนี้ต้องนักเรียนต้องวัดนะครับ ครูจะจับได้นะครับ ถ้านักเรียนไม่วัดมานะครับนะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวครูเอาไม้สเกลวัดเลย ว่ามันห่างกันเท่าเท่ากันจริงไหม นะครับ เพราะว่าถ้านักเรียนวัดเนี่ยมันจะมีรอยจุดอยู่แล้วนะครับนะมันจะเป็นตัวฟ้องว่านักเรียนทำจริงไหมนะครับนะ ช่วงนี้นักเรียนฟีดข้ามไปได้เลยนะครับนะไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องดูในความเร็วปกตินะครับ อ่าโอเคนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับอ่าผมก็จะต้องลากเส้นนะครับอึ๊บนะครับ ผมจะลากเส้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จากจุดตัดกึ่งกลางนะครับออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับ เส้นที่ผมต้องการคือเส้นร่าง เส้นร่างเบาๆนะครับนะ ไม่ต้องรีบเขียนแบบผมนะครับนะ เส้นร่างเบาๆนะครับนะ คุมน้ำหนักมือนะครับ ให้เส้นเนี่ยมันเท่ามีน้ำหนักเท่ากันตลอดทั้งเส้นนะครับนะ โอเคนะครับ นักเรียนสังเกตเทคนิคอ่าตรงนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้สำคัญ นักเรียนดูนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับ เส้นของเราเนี่ย มันจะลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมอ่าผมเขียนเส้นนี้ถูกไหมครับปึ๊บ มันจะ แล้วเส้นต่อไปเนี่ย มันจะต้องลงมาอย่างนี้ถูกไหมครับ แบบนี้ถูกไหมครับ แต่นักเรียนเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ขยับ ผมไม่ได้ขยับไม้ทีนะครับ ดูใหม่นะครับ ดูใหม่ อ่าอันนี้มันซูมสุดละนะครับ อ่าดูใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ ผมลากเส้นนี้นะครับ แล้วเส้นต่อมามันต้องลงมาแบบนี้ แต่ผมไม่ได้ขยับไม้ทีลงมานะครับ นักเรียนสังเกตดีๆนะครับ ผมไม่ได้ขยับไม้ทีลงมาแบบนี้ แต่ผมทำไมครับ ผมดันเจ้าฉากปรับมุมเนี่ยออกมาทางขวาหนึ่งนะครับ ผมดันออกมาทางขวากึ๊บนิดนึง เห็นไหมครับ แปลว่าอะไรครับ เวลาเราดันฉากปรับมุมออกมาเนี่ยนะครับนะ เส้นของเราก็จะลดระดับลงมาได้ด้วยนะครับ เราไม่ต้องขยับไม้ทีเลื่อนลงมาแบบนี้ เราขยับตัวนี้ออกมาอย่างอย่างเดียวนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าความยาวด้านนี้มันยังยัง support ระยะที่เราจะกำลังจะเขียนอยู่ได้นะครับนะ นักเรียนเห็นไหมครับว่าผมกะระยะเนี่ย อันนี้ผมยืนเขียนด้วยนะครับ ไม่สามารถมุดไปนั่งเขียนดีๆได้นะครับ มันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น เราจะเห็นความที่ไม่ละเอียดของงานเลยนะครับนะ ระยะจะห่างเล็กห่างแบบโอ้อย่างนี้อย่างนี้อย่าทำมาส่งผมเลยนะครับนะถือว่าดูถูกกันอย่างแรงนะครับ ถือว่าไม่ตั้งใจนะครับอ่ะถ้านักเรียนขีดเส้นล่างแบบนี้อ่ะดูนิดนึงนะครับ ถ้านักเรียนขีดเส้นล่างแบบนี้แล้วนักเรียนวัดระยะเนี่ยก็จะขีดไปได้เรื่อยๆถูกป่ะแล้วพอมาถึงถึงตรงเนี้ยถึงตรงตรงตรงจุดกลางตรงเนี้ยครูบอกให้นักเรียนถ่ายระยะออกไปจากด้านนี้ออกไปออกไปแล้วพอสุดแล้วนักเรียนจะทำไงครับ ทางออกคืออะไรครับ ทางออกที่หนึ่งคือให้นักเรียนลากเส้นทะแยงมุม หรือเส้นเดิมที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะครับ วัดระยะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ วัดระยะตัวนี้ อ่าเริ่มจากหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เนี่ยนะครับนะเริ่มจากสิบ สิบเอ็ดเซนเนี่ยนะครับนะ บนบนเส้นนะครับนะ แล้วก็นับถอยหลังมานะครับเก้า เออโทษโทษโทษไม่ใช่เก้า สาม หก เก้าเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับทีละสามออกมาแล้วก็ขีดนะครับหมายถึงว่านักเรียนจุดจนมาถึงตรงนี้เลยถูกต้องไหมครับนะแล้วนักเรียนก็ มาเล็งที่จุดที่นักเรียนมาร์กไว้แบบนี้ นี่นะครับอย่างนี้ เห็นไหมครับมันก็จะต่อมาเรื่อยๆ แต่อีกวิธีหนึ่งนะครับผมอยากนักเรียนก็ต้องมาวัดเพิ่มถูกไหมนักเรียนต้องมาวัดตรงนี้เพิ่มแต่ถ้าเกิดนักเรียนวัดตั้งแต่แรก วัดตั้งแต่แรกตรงนี้ ตึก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 มันก็จะเท่ากันมาหมดแล้วถูกไหมครับถ้านักเรียนวัดแบบจริงๆนะครับปึ๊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 บนะครับมันจะมาสุดตรงนี้พอมาสุดตรงนี้เนี่ยให้นักเรียนลากเส้น แบบเมื่อกี้แหละนะครับจากมุจากนี้ไปถึงมุมแล้วนักเรียนก็วัดต่อปึ๊บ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 แล้วนักเรียนก็ลากมาทางนี้ถูกไหมครับแล้วนักเรียนก็ถ่ายระยะจากตรงนี้ไปนะครับอันนี้ก็จะจบไปนะครับแต่ไอ้ตรงที่ครูบอกตรงนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้านักเรียน วัดตรงนี้เรียบร้อยนักเรียนจุดไว้เรียบร้อยนักเรียนสามารถถ่ายระยะมันออกมาได้ครับ ดูนะครับ จากเส้นนี้ อ่าแป๊บนึงนะ จากเส้นนี้นะครับเส้นตัวนี้นะครับนะผมถ่ายระยะลงมา ไม่ได้ลากมาแบบนี้นะครับถ่ายคือเล็งแนวแล้วก็มาจุด แบบนี้เห็นไหมครับมันจะตรงพอดีเลยนะครับอ่ะเอาเส้นนี้บ้างนะครับ ผมเล็งแนวไว้นะครับแล้วก็มาจุด ปึ๊บเส้นนี้นะครับผมไม่ได้ลากนะครับผมเล็งแนวแล้วก็มาจุดเล็งแนวแล้วก็มาจุดนะครับแล้วผมค่อยๆทำไมครับ มาเขียนเส้นจากนี้ไปยาวไปแบบนี้ แบบนี้ มันก็จะทำไมกันด้วยเท่ากันด้วยนะครับนี่คือจุดมุ่งหมายของการ ของการถ่ายระยะนะครับอย่างนี้เราเรียกว่าการถ่ายระยะนักเรียนดูตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนครับเกิดตรงนี้นะครับ จะมีรอยจุดผมไม่ได้เอาไม้สเกลนะครับมาวัดนะครับถ้าผมวัดจากจุดนี้มาถึงจุดนี้มันไม่ใช่สามนะครับมันจะกว้างกว่านะครับแต่ผมถ่ายมาจากมุมตรงนี้ลงมาตรงนี้ถ่ายสี่สิบห้าองศาลงมาตรงนี้ถ่ายสี่สิบห้าองศาลงมาจุดจุดตรงนี้แล้วผมก็ลากเส้น มันจะถึงเกิดชิ้นงานแบบนี้ได้นะครับนะแล้วที่ผมบอกนักเรียนว่าตรงหัวมุมตรงนี้ โทษนะครับ อ่าแป๊บนึงนะ ตรงหัวงานตรงนี้นะครับนะ เนี่ยที่บอกว่าต้องพอมาเราลากเส้นจากด้านในนี้ ลากเส้นจากมุมล่างนะครับ ลากเส้นจากมุมล่างตรงนี้นะครับมันก็จะมาสุดตรงนี้ถูกไหมครับนะคราวนี้เราต้องต่อนะครับเราต้องต่อมันก็คือจากมุมนี้ย้อนกลับมาตรงนี้แล้วก็วัด จากเส้นตัวนี้นะครับออกไปสามสามแบบนี้นะครับนี่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้ทำมาเป็นสำเร็จแล้วนะครับนะอันนี้ผมมาจบตรงนี้ถูกไหมนะครับพอจบเส้นนี้นี่เห็นไหมครับผมก็ลากเส้นใหม่เส้นสมมุติขึ้นมาใหม่นะครับเส้นล่างขึ้นมาใหม่แล้วก็จุดจุดกลับไปนะครับแล้วที่ผมบอกว่าการถ่ายระยะนะครับนะ นะครับนี่จากจุดนี้เห็นไหมครับผมก็ดึงมานะครับมาที่จุดนี้ จากจุดนี้มาดึงจุดนี้นะครับไม่ได้ลากเส้นมานะครับทาบเฉยๆแล้วก็มาจุดทาบแล้วก็จุดทาบแล้วก็จุดพอจุดเสร็จปุ๊บผมถึงมาเริ่มต้นขีดเส้นจากนี้ไปสุดนี้นะครับแล้วงานเรานะครับถึงจะออกมาเป็นแบบนี้ อ่านะครับนะอันนี้แหละ คือทักษะในการใช้เครื่องมือในขั้นต้นนะครับที่นักเรียนเรียน ที่จะเป็นช่างเขียนแบบนะครับนะที่เราจะ มาใช้ชีวิตหาเงินหาทองกับ การเป็นช่างแบบของเราก่อนที่เราจะไปเป็นนักออกแบบนะครับนักเรียนต้องใช้เครื่องมือตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับนะอ่ะคลิปนี้สิบห้านาทีนะครับ เอาเส้นสี่สิบห้าให้เรียบร้อยนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับจะเป็นเส้น หกสิบองศากับสามสิบองศาโอเคนะครับนะเดี๋ยวต่อกันนะครับเอาคัดที่สี่สิบห้าไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผม